นางเอกดังโพสต์ทันที หลังประกาศเลิกสามีหมื่นล้าน จากกรณีที่แองเจล่าเบบี้ซุปตาสาว ที่ตอนนี้ทั้งสวยและที่สำคัญยังโสด เพราะก่อนหน้านี้มีข่าวว่า พระเอกซีรีส์เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้หักเหลี่ยมมังกรวัย 44 ปี กับแองเจล่าเบบี้หรือหยางอิง ดารานางแบบรุ่นน้องวัย 32 ปี ได้เลิกรากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยล่าสุดแองเจล่าเบบี้ได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรม Angela Baby CT ซึ่งเป็นอินสตาแกรมส่วนตัวของเธออีกครั้ง หลังจากที่ห่างหายไปนานถึง 5 เดือน โดยโพสต์นี้เป็นการฉลองยอดการติดตามครบ 10 ล้าน follower โดยเธอได้ระบุแคปชั่นว่า 10 million followers love you guys 3,000 times thanks หรือ ครบ 10 ล้านผู้ติดตาม รักทุกคนมาก ๆ ขอบคุณ 3,000 ครั้ง ซึ่งหลังจากนั้นก็มีแฟนคลับได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิคอนรูปหัวใจกันมากมายเลยล่ะค่ะ